คนขี้สงสัยเพราะจิตไม่นิ่ง เดิมทีคนเราขี้สงสัยไม่ใช่เพราะคิดสงสัยได้อย่างฉลาดไม่ใช่เพราะขี้สงสัยมาแต่กำเนิด แต่เป็นเพราะจิตของเราไม่สงบไม่นิ่งไม่ใส มีความขุ่น และไม่พอใจความขุ่นของตัวเอง ไม่พอใจความกระโดดโลดเต้นของตัวเอง จึงแสดงออกมาเป็นความขี้สงสัยไปหมด ความขี้สงสัยของคนนี่แหละที่ทำให้สิ่งที่ถูกต้องอยู่แล้วสิ่งที่ปรากฏอยู่ชัดๆอยู่แล้วในจิตกลายเป็นสิ่งที่เหมือนไม่ถูกต้องไป ตั้งมุมมองว่ากระแสความคิดนั้นไหลบ่าเข้ามาแบบเราไม่ได้เชื้อเชิญ แล้วแป๊บหนึ่งก็จะไหลบ่าออกไปแบบที่เราห้ามไว้ไม่ได้เช่นกัน สังเกตการอย่างนี้ไปนานๆเข้าจะกลายเป็นสติที่ไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนที่เราจะยึดครองไว้ได้ หรืออ้างได้ว่านี่แหละเป็นความคิดเดียวของฉัน ถ้าเตรียมไว้ในใจอย่างนี้ก่อนจะมีความหนักแน่นในอีกแบบหนึ่ง จะมีพื้นที่ของจิตส่วนหนึ่งเป็นพื้นที่ของสติที่รับรู้อยู่ลึกๆว่า อ๋อนี่แหละนี่เองที่ไหลมาเองแล้วผ่านออกไปเอง ในที่สุดทั้งยามหลับและยามตื่น เราจะถูกเทรนให้เห็นว่า ความคิดที่เกิดขึ้นที่นึกว่าเป็นตัวเรา จริงๆแล้วไม่ใช่เราแต่เป็นแค่ภาวะหนึ่งที่ผุดขึ้น ด้วยเหตุปัจจัยบางอย่างแล้วก็ต้องหายไปเมื่อเหตุปัจจัยนั้นหมด ไม่ใช่เรามันไม่เที่ยง จิตที่เรียบนิ่งใสจะไม่สงสัยสิ่งที่ยังไม่รู้ แล้วก็จะรับรู้สิ่งที่เข้ามากระทบณปัจจุบันนั้นณขณะนั้น ด้วยความรู้สึกที่ไม่ต้องการต่อความยาวสาวความยืด จิตจะอยากอยู่สุขสงบอยู่ตรงนั้น ทำให้ขี้เกียจสงสัย ไม่ใช่ความผิดปกติ แต่เคยเป็นคนขี้สงสัยคิดมากหรือเคยเป็นคนคิดอะไรแบบพายเรือในอ่าง ในที่สุดจะคิดน้อยลงมีความสุขกับการคิดมากขึ้น คิดแล้วตรงประเด็นมากขึ้น คิดแล้วได้อย่างใจมากขึ้น